ถ่ายวิดีโอสดๆนะ
ประมาณเจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่น โอ้กินเละเลยนะวันนั้นหนึ่งล้านเล็ก
ครับ โอ้ได้ครับได้ ไปเก่งเหรอ
ฮะ ได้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  โอ้โหมันจะอยู่ใกล้ยอดมวยเลยเหรอ เฮ้ยทางนี้เลยเนี่ย เออ มันโดนไอ้นี่โดนไฟ โอเค เอาไปเลยเหรอ
นี่ครับ ก็ถือว่าสุดยอดครับ ไอ้ จากหน่อยเนี่ย
ครับ
มีข่าวมาอีกแล้วหนึ่งล้านเออหนึ่งล้านเล็กกับตะเภาแก้ว
ครับต่อยสิบแปดเดือนหน้าครับ
สิบแปดเดือนหน้าเลย
ครับ
เป็นยังไงบ้างทีนี้
ก็ ก็ได้ต่อยแน่นอนครับก็ไปรักษามาแล้ว
ได้ต่อยแน่นอนแล้ว อ๋อโอเคร่างกายตอนนี้พี่โอเคแล้วเนาะ
ครับ
นะครับจริงๆเราผมเคยถ่ายพี่ไปคลิปหนึ่งแล้วถามเรื่องตะเภาแก้วนี่แหละ
ครับ ครับ
เอาไปมาด้วยเส้นทาง
มันมันไม่ได้ต่อยผมเจ็บด้วยอะไรด้วย
อืมแต่กลับมาวันนี้ มีทางได้เจอกันแล้วแล้วก็ล็อกคิวแล้วเนาะ
ครับล็อกคิวแล้ว
ฝากถึงตะเภาแก้วหน่อย
ก็สิบแปดนี้ทำให้เต็มที่ครับให้คนใต้สนุกสนานครับ
อ่ะ อ่ะนะครับ
เราก็ เราก็ทำหน้าที่เต็มที่ครับ
แล้วตอนนี้สภาพร่างกาย
ไปเรื่อยๆครับยังยังไม่ได้เร่งก็ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผมน้ำหนักกับตะเภาแก้วตกลงกันไว้ที่เท่าไหร่
ร้อยสามเก้า
ร้อยสามสิบเก้านี่พี่โอเคไหม
ครับโอโอเคครับกำลังดีครับร้อยสามแปดร้อยสามเก้า
สามแปดสามเก้านี่กำลังดีเลยเนาะเพราะว่าไฟต์ก่อนหน้านี้ต่อยเท่าไหร่นะ
ก็ ตะวันฉายร้อยสี่สี่แล้วก็กับคุณเจริญร้อยสี่สอง
ร้อย โอ้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยไฟต์นี้กลับมาที่น่าจะเร็วน่าจะคล่องขึ้นนะครับเข่าชนเข่า
ครับ
นะครับฝากกันแฟนติดตามหน่อยครับ
ก็วันที่สิบแปดนี้ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผมก็จะทำหน้าที่เต็มที่ครับ
ครับขอบคุณครับหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ครับ